นี่คือผลโมจิใน Blox Fruits และนี่ก็คือผลโมจิใน meme sea ซึ่งต่างกันสุดๆ และยังมีอีกหลายผลที่ยังเหมือนกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านรูปร่างและพลัง คลิปนี้ผมกับเพื่อนจะมาสู้กันด้วยการสุ่มผลปีศาจใครฆ่าได้10ตัวก่อนเป็นฝ่ายชนะ เฮ้ย เจมส์
<chuckles> ดูหน้ามึงดิ <laughs>
ดำดำเย็นเย็น <laughs> มันเหมือน Skibidi ไหมเจมส์
เหมือนมาก
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
PVP กัน
แกไม่รอดแน่ เอางี้อย่างแรกเราต้อง restack ก่อนเจมส์กด restack เสีย 50 gem ตอนนี้
รีสแต็ก
stack เราก็เท่ากันแล้วนะครับมาเจมส์เราจะสุ่มผลเราจะเอาฝั่งไหนก่อนดีเพื่อน
อันนี้เขียว
แต่ผลที่ผมใช้กันอยู่ตอนนี้คือผลนี้โคตรเกรียนเจมส์ดูนี
ๆนี่กูมีเหมือนกัน
่ล่างแยก
<chuckles>
มาคนละตัวกันนี่เจมส์เฮ้ยมันเหมือนกันแล้วพี่น้องกัน
ย่างแยก <chuckles> ถูกเลยว่าเอา
สุ่มเลย10รอบนะสุ่มมา10 รอบ
10 รอบโอเค
ขอผลแดงขอผลแดง
คนแดงมีอันนี้ได้วยเหรอ
ผลแดงเอ้ยก็ได้ผลแดง
ฮะ มึงได้ผลแดงได้ไงวะ
นี่ผล dark
เฮ้ย
โคตรที่
กูไม่เห็นได้เลยอันนี้ผลอะไรเนี่ยอื้อหือเราไม่เคยเล่นเลยนะฮะทุกคน
เรามีผลไฟกับผลน้ำแข็งอ่ะคือผมสามารถเลือกได้1ผลนะครับที่จะมาสู้ต่อ1ตาเท่ากับว่าเราต้องสุ่มเนี่ย100รอบไว้เจม
โอ้โห
ของมึงจะเลือกผลไหน
อยากลองผลนี้นี่ผลพาวน่าสนใจ
แน่นอนครับเราจะเลือกผลที่ดีที่สุดนะผลนี้คือโกงอยู่กินเลยทุกคนผล dark
น้ำแข็งดีกว่า
ลังเลเหรอน้อง
ลังเลลังเล
เดี๋ยวเราลองใช้ skill ก่อนดีกว่าทุกคนมาดู skill กันดีกว่านะของผมเป็น skill Z คล้ายๆเหมือนโกโจแล้วทุกคนดูท่ายิงดิเหมือนปล่อยเนี่ย
เขียวไว้โม
มันเท่มากเลยแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้ยดูดนะครับท่านี้ท่า X
แล้วของผมเป็น skill Z ทุกคนมันเป็นการยิงปืนด้วยนี่แล้วก็ skill X ทำอะไรเนี่ย ปล่อยแมวออกไป
เอ้ย
<laughs> โอ้ยทำโดน
ส่วนผม
damage ด้วย
skill C คือบุหลุมดำนะครับแล้วก็ skill V เนี่ย
skill C ผม skill C ผมดูทุกคน ว้าวว้าวจะยิงแช่แข็งอะเนี่ย
ว้าย แล้วดู skill C เดี๋ยวดู skill V ผมนะครับนี่อะไรอะ
หลุมดำหลุมดำ
X ก็คือ warp
<chuckles>
ของมึงบ้างของมึงบ้าง
ดู skill V ดู skill V โอ้ยบอลน้ำแข็ง
เย้หลุยบอลกันกี่ อุ้ย
skill F บิน
อุ้ยโคตรกูง
นี่บินได้ก็บินได้
บินหนีกูดูทรงก็อยากจะตายเนี่ย
<laughs> ชัวร์เอาเลยเหรอ
1 2 3 battle มาดิ
เอาเลยเหรอ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 ขอโทษขอโทษ
โดน เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
โดนแล้ว
เฮ้ย
โดนแล้วโอ้โดนกูแน่ไอเหลืองไอเหลืองไอเหลืองนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีโดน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 ใช้ได้แค่ผลนะเพื่อนห้ามใช้หมัด
โอ้เอิญเกิน
เฮ้ยโดนโดนชิบหายว้ายว้ายว้าย
<laughs> เอ้าช้าจังวะ
ว้ายเฮ้ยกูเกือบตาย
เร็ว
โอ้ย โอ้ยเกือบตายแล้วละ200ดูเลือดผมทุกคนดูเลือดผม
อยู่ไหน อยู่ไหนเอ้า
วิญญาหายตัวเกือบตาย โดนหลอกไรน้อง เฮ้ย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 
<laughs> <chuckles> โคตรเกรียนผลน้ำแข็งโคตรเกรียน <chuckles> 1-0
0-1 หรือว่า 1-0 โอ้โหคือเกมนี้มันเล่นได้แบบมันมากคนเล่นเป็นแสนเลยนะครับแถมแบบคนไทยด้วยยูทูบเบอร์ก็เอาไปเล่นเยอะมากเกม
ใช่ ไม่แปลกเลยที่คนเล่นใช่เพราะว่าแบบไม่ต้องฟาร์มมาร์ทด้วยคือ skill ใช้ได้เลยนะเวลากินเนี่ย
ดูดิ ใช่มาเพื่อนรอบที่2เจมอันนี้มันคืออะไรวะ ด็อกอะไรอะ
ใช้ gem สุ่มเหรอ
ใช่คืออันนี้มันใช้ gem สุ่มแล้วมันอ่านว่าอะไรวะแก
ด็อก
ช่างมัน
<chuckles>
เอาเป็นว่าถ้าสุ่มกล่องเนี้ย
สุ่มเลยละกัน
มันจะได้ผลที่ดีขึ้นนะครับใครก่อน
มาแล้ว10รอบ
ผมเอาบ้าง
เฮ้ยได้ผลแดงมา1ผลทุกคน
เฮ้ย ผลแดงสิวะ ผลแดงดีวะ มันไม่ได้ผลแดงเลย
เอ้ยกูได้ผลมืด
ไอ้เจ
<laughs>
เรามีผลกากทุกอันเลยทุกคนผลนี้น่าจะดีสุดนะครับผลไฟลองกินดู
นี่ผมจะใช้ผล dark นะฮะพี่ที่ใช้ตาที่แล้ว
เอาเป็นว่าพี่มารู้ไม่ต้องรีวิวนะครับของผมก่อนเลย skill แรกผมว่าจะเป็นยิงปืนเหมือนกัน ตุ้มโอ้ยเจมโทษ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
skill ไฟว้า ซีซีอ่ะ
โอ้โห
วูยูวีบอลเกงกิ
โอ้โห
ไฟบิน
โคตรกว้าง
ได้อยู่ทุกคนเอาเป็นว่าเราจะเล่นผลนี้เจมมึงรู้หรือเปล่าในเรื่องเนี่ยไอเอสกับหนวดดำมันสู้กันด้วยผลไฟมันแพ้นะ
รู้ ไอ้หนวดดำนี่มันจับตัวเอสไปใช่ไหม ไอ้ทหารเรือ
มึงพร้อมหรือยังล่ะกูให้นับเลย
มา3 2 1เริ่ม นี่ เฮ้ยโอ้โห
อะไรมึงโอ้ย combo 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 ตายดิตายดิตายดิโอ้ยจะตาย
แรงเกิน
กูเกือบตายดิน้องโอ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูด ดีวู
โอ้โห้ โอ้โห
เตอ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 
เกิน
เตอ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 
พร้อม
กูร้องเพลงกีไฟมึงฟังไงเจม1-1
กลับเกาะ
ถึงก่อนว้าวกลับ มันเปล่าวะเป็น UFO ทุกคน
หายตัวรับได้เหรอ
เจม1-1
เฮ้ยเต
ว่าอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแบบนี้มีแต่แมวเว้ยนี่ก็แมวนั่นก็แมว
แล้วมึงรู้ไหมว่ามันมีแมวอะไรอีกตัวหนึ่ง
อะไรอะ
ก็แมวจากร้านแมวช็อปไงมีบริการสินค้าแบบ Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็น6หมัดดาบคู่โมจิตื่นผลแมว
ไม่ใช่ผลเสือ
ใช่ครับมีผลเสือด้วยนะเสือก็มาจากแมวไงเจม และเผ่า V4 tier 10ตามรูปเลยมีทั้งหมด6เผ่านะครับทั้งหมดนี้ราคาถูกมากเริ่มต้นแค่49 บาทเองนะเจมก็ซื้อได้แล้วเนี่ย
โอ้โหโคตรถูก
กล่องสุ่ม1 บาทแล้วก็มีของแน่นๆเลยนะครับก็คือมีโอกาสได้หมัดก๊อตใช่ไหมเจม
ใช่แล้วฮะ
บริการรับฟาร์มทำกระจกหาสมอดึงคันโยกเปิดเผ่าฟาร์มผลฟาร์มเงินเขียวกันม่วงเริ่มต้นกี่บาทนะเจม
30 บาท
โคตรถูก
จริง
สินค้าแบบ Tower Defense เราก็มีเป็นเริ่มต้น59 บาทไปจนถึง550 บาทปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยมีแอดมินคอยดูแลตลอดวันนะใครสนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะฮะ
ใช่ครับไม่รู้มีเสื้อใส่แล้วเนี่ยเห็นไหม
<chuckles>
<laughs> รอบนี้สุ่มเจมอีกสักรอบมาเจมสุ่มก่อนเลยแล้วกันมึงค่อยสุ่มอุ้ยผลม่วงมาแล้ว 2
มา มาตากูมั่ง Let's go โอ้โหเปิดมาอะไรก็แดงเลย
แดงเลยอ่ะโอ้ทุกคนโอ้โหเจมผลขี้หมาเกินน่ะ
แต่อย่าผลซ้ำก็พอ
โอ้
อีกูได้ผล
อุ้ยผลทุกผลดีโอ้โห
กูได้ผลหมา <laughs> นี่เลยกูกินเลย
ผลดีผลนี้มันมีเพื่อน
กูกินเลย
แล้วดูผลกูเดี๋ยวเจมมีแต่ผลแบบขี้หมาทั้งนั้นเจมอันนี้ผลทรายเว้ยทุกคนผลม่วงผลเดียวเลยเว้ยคือแบบ ว่ามัน skill คล้ายๆกันมากอ่ะยิงแล้วก็อะไรก็ไม่รู้มาผมว่าผมจะเล่นเป็นผลนี้นะครับมันน่าจะเป็นผลบาเรียนะถ้าผมจำไม่ผิดเราไม่อยากเล่นผลทรายไงมันโกงเกินและนี่ก็คือ skill ที่อลังการที่สุดของผลนี้นะครับนี่
เฮ้ยแม่งจวดจังวะ
<laughs> อะดรีนเจมมึงรู้จักอะดรีนไหมเจมไม่ขี่ผมมึงมาดิมึงพร้อมไหมล่ะมึงนับ1ถึง 10มา
พร้อมละกูมาสามเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงมึงมาสิมาสิตือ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 กระโดดล้มเกมฟูมาสิ
<laughs> เอ็งไวจังวะเฮ้ย
มึงวินไวกว่ากูอีกเกม
นี่เอ้าไม่โดน
โอ้ย มารู้ก็โกงนะครับโกงมากไอ้ผลเนี้ยอยู่ไม่โดนเลยเนี่ยเพื่อน
เอ๊ะอยู่ไหนวะเพื่อนโอ้โหไวไวมากเลยเกมนี้
เตอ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 
ฮึบ เรียกหมา
เตอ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 
เฮ้ยโดนโดน
โอ้ยโอ้ย
ฮอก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 ไอ้โดนเห่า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 ฮึบ
มาเห่าอะไรตรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยขังหมาเอ้ยขังหมาขังหมาขังหมาบ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ขังหมาบ้าเจม skill กูอะ
<laughs>
ขังหมาโอ้ยกูขังหมามึงแล้วเจม
skill มันโดนยากจังวะ
หมามึงมันไปตีมอนเจม
เออเออ
เจ็บนะเจ็บนะขนาดกูเล่นผลบาเลียนนี่เนี่ยเพื่อนผลแดงมึงแพ้ผลธรรมดาเหรอเพื่อน
มาก โอ้โห skill มันกว้าง ลัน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 หมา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 บิน อุ้ยอุ้ย
มึงรู้ป่าวมันบินช้านะเลือดน้อยอ่ะ
บินช้าชิบหาย
นี่
อ่า
2-1รบกวนสลับผมมาข้างหน้าด้วยครับ มาเจมมึงอยากสุ่มฝั่งไหนให้เลือกฝั่งนี้มั่งกูเกลือ
เอาฝั่งไหน ฝั่งนี้ฝั่งเงินฝั่งเงินเอ้ย
ผมเกลือฝั่งนี้ไปแล้วสุ่มก่อนเลย
มา มาอุ้ย เฮ้ย
โอ้โหผลเทาอย่างเดียวเลยผลเทาโอ้ยผลเขียวดีโอ้โห
สาม
ผลแดงอ่ะ โอ้โหแล้วดูผลกูเพื่อน
เฮ้ยอะไรเรืองแสงเรืองแสง
ผลเพชรผลอะไรเนี่ย
ไหนลองกินนี้ดิ ผลอะไรเนี่ย
ผมว่าผลนี้ก็ได้เฮ้ยผลอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่
ผลอะไรอ่ะมันเท่จังเลยวะ
รู้ ผลพระ
เออมันผลพ้าเลยดูตัวเหลืองเฮ้ย
<laughs> ตัวเหลือง
เฮ้ยอ๋อ
กูเป็นทอง
ผลทองผลทองผลทองของเตโซโลนะครับผลนี้แต่พี่มา
อ๋อที่มันเป็นภาพโนวี่ใช่ไหม
มารู้โคตรเข้าเพราะมารู้แม่งเป็นทองขี้
อ๋อไม่เอา <laughs>
เฮ้ยแต่มันเท่มึงดู skill มันดิมันโกง
เหรอวะ
มา
เออเอาเป็นผลนี้แล้วกันทุกคน นี่
ผลนี้น่าจะดีสุดสำหรับผมแล้วทุกคน
ไม่
ดู skill F พร้อมเลยไหมล่ะเพื่อน
เอาผลนี้แหละมามามาผลทองผลทอง
อะไรมา เป็นก็ เจมส์กูว่ากูเจอคนดังว่ะมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท
ไป เฮ้ย
มาเจมส์มึงเคยดูนารูโตะไหมที่นารูโตะกับซาสึเกะมายืนคนละฟากอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่จำฉากนี้ไม่ได้วะ
ช่างวันละกันสู้กันเลยดีกว่ามาเริ่ม
เลยเหรอนี่เปิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมึงดึงกูไปเหรอ
ไม่ได้ดึงเอ้ากูเผลอปิดล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจมึงมาฟิตอะไรของกูเนี่ยโอ้ยเฮียผลกูก็โง่เหลือเกินโอ้โหโอ้โห โอ้ยกูตาย
<laughs>
มาเจมรอบนี้ขอสีม่วงมันใช้เจมสุ่มขอก่อนรอดูก่อนดิโอ้ผลม่วง2ผลแล้วม่วง3แดงได้ไหมเฮ้ยแดง1นี่แหละ เจมผลแดงจะเป็นอะไร ฮึบ ผลอะไรเนี่ยโอ้
มาตามผมมั่ง
ไปสุ่ม
เฮ้ยผลม่วงมาแล้วว่ะอ้าวแดงมาหนึ่งผลโอ้ได้แดงมาผลเดียวเดี๋ยวมาดูผลที่เหลือโอ้ยผลเดิมไม่เอา
อุ้ย
<laughs> เก็บไปแล้วกันนะฮะอันนี้ผลไว้ฟาร์มดีเลย
ส่วนผมเนี่ย
ผลฟาร์ม
ผมว่าผมจะกินผลอันนี้นะทุกคนมันคือผลอะไรไม่รู้
<laughs> ก็จะเล่นผลนี้
เฮ้ย กูก็มีเหมือนกันเจมส์
<laughs> ก็จะเล่นผลนี้ก็จะเล่นผลนี้
เอามึงเล่นดิมึงเล่นเลย
นี่แล้ว เอ้ยแต่ลองดู skill ก่อน
skill กวนตีนมาก
<laughs> โอ้ <laughs>
พร้อมยังเดี๋ยวดู skill ผมก่อนนะครับผลผมมันชื่อว่าฟอปป้านะเหมือนจะเป็นแมว
เปลี่ ยน
นี่ยิงก็วู้มีทั้งไฟแล้วก็สายฟ้า โว้โอ้
โอ้โห
โห ไอผลนี้ดีว่ะทุกคนที่ผมอยากได้มันโกงนะครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
จริง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็พุ่งหน้าเข้ามาหากูสิ
มา
เอาหุ้ย
นี่
นี่อะไรนี่อะไรนี่เขาก็มงเคียวเจมนี่มึงโดนมึงโดน เอ้ยไม่ใช่ดิ คาถาฟัน
อุ๊ย
ตูมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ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 
โอ้โหเกิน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 
ติดไฟติดไฟเหรอติดไฟเหรอน้อง ฟันไม่ยั้งฟัน
เกินเกินโอ้ยแรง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 จัด
ให้โอกาสหนีน้องให้โอกาสหนี นี่กูฟันรัวรัวนี่
โอ้โห โอ้โหโอ้
ตูม
โหโห
โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วอยู่ไหนวะมองไม่เห็นมองไม่เห็น
อยู่นี่อยู่นี่ฮะไปไหนอ่ะ
โอ้ยโดน
โอ้โหโดนเฉย
<laughs> นี่ skill กูหลากหลายโอ้ยจะตายเหมือนกันนี่เฮียลืมดูเลือดตัวเอง เฮ้ย
อ้าวอ้าวเฮ้ย
มัวแต่เล่นนี่เฮียเอ้ยกูน่าค่ะ
เฮ้ย <laughs> รอบนี้มึงประมาทเองนะเพื่อนอย่าเลี้ยงงูเห่า <laughs> มา10 รอบโอ้โหเขียวเลยป่ะเฮ้ยม่วงอยู่ม่วงอยู่ทุกคนเฮ้ยม่วงสองเฮ้ยผลแดง
ผลแดงเหมือนกันเว้ยผลอะไรผลอะไรเอางี้ห้ามถือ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 เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเจม
มาได้ผลแดงมาหนึ่ง เดี๋ยวผลซ้ำ รู้ โอ้ไม่ทันแล้ว <laughs>
เดี๋ยวกูจะไม่บอกมึงแล้วกันอ่ะกูบอกก็ได้นี่มาดิ
ไหนของมึงคืออะไร ผลมืดเหรอนี่นะฮะผลโมจิ เรียบร้อยเฮ้ยรถปูนดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮียเสียงโคตรปั่นกูพร้อมเจมึงมามึงมามึงมาเออ
ตอนนี้เหรอ
เริ่มมึงเริ่มเลยไหมล่ะ
นี่เอาเลยเอาเลย
เอาเลยอะไร เอาเลยอะไรยอมแพ้กูอุ้ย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 
อุ้ยโอ้เกินว่ะ เอ้า
จ๋า
ตัววีกดไงอ่ะ
โดนดูดไปดีน้องมึงจะว่าโกโจร่างผมดำเจม นี่โดนโกโจดูดโคตรโกงแม่งโกงกับ Blox Fruits อีกอะ
เฮ้ยตายแน่เลยว่ะเฮ้ย
กูจะไม่เลี้ยงงูเห่าอุ้ยอุ้ย งูเห่ากูไม่เลี้ยงแล้วนะเจมงูเห่าอ่ะ มันไว้ฉกกูงูเห่ามันฉกกูเงียบเหรอเงียบทำไมหรอ
ตึงตึงเล่นยากจังวะโมจิผลเกียนไม่ใช่เหรอผลเกียนไม่ใช่เหรอ
โดนดูด
โอ้โห เล่นไงวะเนี่ยคนเนี้ย
3-3ไม่พูดเยอะนะครับรอบต่อไปเราจะหมุนเลย
กินแล้วมาสู้กันเลยดีกว่า
รอบนี้เราห้ามรู้นะครับว่าผลใครเป็นผลใครกินแล้วบอกนะอู้ทุกคนดูผลเรา
อ่ะฮะ ไม่มีผลแดงเลย
เหมือนกันผลนี้น่าจะดีสุดสำหรับผมนะครับกินเลยแล้วกันทดลอง skill ก่อน
เดี๋ยวเราเป็นผลนี้นะฮะ
ทดลอง skill เดี๋ยวพี่มารู้โหมันรู้แล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ยโหผลเกลือทุกคน เราเอานี่ดีกว่า ผลโมไอ เจม
กินผลโมไออ่ะ
กูพร้อม
เดี๋ยวเราเป็นผลนี้นะฮะ มา
โอ้โหผลไฟ
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอกเจมกูจะแอบโจมตีมึง
ผลล่องหนเหรอ ล่องหนอยู่เหรอ
What the fuck?
เอ้า
วิ่งไปไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เฮ้ยเกือบรู้ได้ไงวะผลมันไม่มีอยู่จริงหรอกเพื่อนแต่มองเธออยู่นั่นจ้ะเธอไม่รู้บ้างเลย
ไม่น่าใช่ มึงอยู่ไหน เฮ้ย
เฮ้ยงงงง งง ผีหลอก
มึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะเต้
อยู่ในใจ
เอ้า
<laughs> อยากจะเล่นซ่อนแอบ
<laughs> เฮ้ยมองไม่เห็นจริงๆเนี่ย
อาจารย์เอ๋ อยู่นี่ไง
เอ้ยเอาข้างบนเหรอ
อยู่ข้างล่างบนในบ้านตรงเข้าตรงบ้านอ่ะเจมมึงวิ่งผ่านกูทำไมล่ะ
มองไม่เห็นเลย
โอ้โหสู้ยากจังเลย
เอาโดนโดนโดน นี่โดนเผา
โอ้ยมันติดไฟด้วยอ่ะมันติดไฟด้วยอ่ะโอ้ยมันติดไฟด้วยทุกคน
นี่เอ้า เบิร์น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 
มัน burn ผมมัน burn ผมโอ้โหโดนยิงลำแสงใส่นี่โดน
โอ้โห
นี่ โมไอ นี่
เอ้า
เข้าหัว
โดนเฉย
headshot เราจะเล่นเป็นผลนี้ดูนะครับแต่ไม่แย่งที่คิดมันเขียนว่า go power ไม่เมฆซึงหงอคง
อืมอะไรดีทุกคน อันนี้อะไรกันเอ๊ะโมจิสักรอบแล้วกันทุกคน
ในเมื่อมันเป็นสีทองนะครับเราก็ต้องไปทะเลทรายนะมึงมาถึงเกาะเมื่อไหร่กูจะโจมตีมันนะเจมส์ระวังตัว
ได้
อันนี้อะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้อะไรอ่ะกด E ด้วยตอนนี้ศึกเริ่มแล้วเจมส์
อ่า
เฮ้ย มีมจับสเกกูเจมพร้อมยัง
อ๋อ พร้อมแล้ว
พร้อมอะไรก็บุกเข้ามาสิ
เอาแล้วเว้ยอยู่ไหนล่ะ มองไม่เห็นอีกแกเปิดเลย
โอ้ย
นี่ไง
คืออะไรกูโมจิเหมือนกันเจมคล้ายๆโมจิเห็นไหม
เอ้ย
คล้ายๆโมจิเลย
เห็น
skill ใช้ได้แค่2 skill นี่เป็นไงโมจิมึงจะมาสู้เหรอเจมผมรู้แล้วทุกคนผมจะ
โอ้ย โดน
combo เกาะอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่โดน
ชิบหายแล้วโอ้ยโดนขี้ใส่หัวโอ้ยไม่โดนอีก
เออ
เจมก็ได้ผลดีอยู่นะเจมแต่ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ผลมันกากเลย
ใช่หรือเปล่าสุ่มเลย
<chuckles> ได้อีกแกแต่ว่านี่อันนี้แหละผลที่มึงได้อีทเลยฮะทุกคน
ผลนั้นโกงมากเจม
นี่ไง
พร้อมยังเพื่อนทดลอง skill เต็มที่ยัง
เอายัง พร้อมแล้วพร้อมแล้วฮะ
บินได้เหมือนกัน
<chuckles>
ถ้าบินก็ทั้งวันอ่ะวันเนี้ยไปกับเฮทรายดีกว่านะครับเราต้องไปแหล่งกำเนิดของเรานะเราได้พลังเก่งขึ้นมาสิ
มาแล้วฮะอ่า
ตุบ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 ไว้โดนด้วยโดนด้วย
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
ตุบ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 
<giggles> เฮ้ย
เจ็บไปสิ โอ้ยโอ้ยผลแม่งสารพัดทุกอย่างเลยอู้ติดไฟติดไฟไฟติดตูดรู
บุ้ม <laughs> KO
ฝากไว้ก่อนนี่นะครับคือมันจะบอกอยู่นะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยออกยากสุดก็น่าจะเป็นไอ้ผลที่มึงเล่นเมื่อกี้เจมออก 0.44
โอ้โหโอ้ยผลหมา <chuckles> เอาไหมเจ๊อะ <chuckles>
มึงจะให้กูจริงกับผลนั้นอ่ะ
เอาดิ ลองดูลองดู
ได้พี่มารู้ยกผลนี้ให้ผมนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นการหยามกันมากนะกูจะเล่นให้ดูเจมว่ามันเล่นยังไง
<chuckles> โอเค
มา เดี๋ยวให้อีกรอบมา อยากเล่นผล dark อีกเปล่า
อ่า
เดี๋ยวทีดิ
เฮ้ย
เกือบตายเลยเหรอเพื่อน
แม่งโหดจังวะเออ เฮ้ย
คือมันโกงเจม
มาดิ รอบนี้
ได้อีกรอบก็ได้ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวคนตัดต่อตัดไปตอนที่แตกเลยนะครับว่าใครจะแตก
แม่งตัวแม่งเออ
นะ รอบนี้ไม่รู้จะเป็นรอบสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะ
ไม่เล่นมาแล้วผลดงผลแดงทุกคนโคตรอะนี่แหละทุกคน
ผลนี้อะไรเอ่ย
หายตัว
หายตัวไม่เอานะครับเราเอาผลอื่นดีกว่ามันโจมตีไม่ได้โอ้ย water พาวนะครับผลน้ำผลนี้เราใช้ผลนี้ก็ได้ทุกคนผลแบบ basic จัดเลยผลเนี้ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็เปิดเลย
จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่านะ เฮ้ย
ไม่ไง <chuckles> 5-9
โอ้โห
มา
คุณคิดว่าคุณยังมีโอกาสชนะผมไหมครับ
โอเค มีโอกาสชนะแน่นอนครับ
ผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคุณมารุ
แน่นอนครับ
โอ้ผลกูโคตรกากเจมส์โอ้
อ๋อ เฮ้ย
โอ้โอ้โดนเฉย นี่โดนบ้างอ๋อโอ้ยเชี่ยโดน เอาเน็ตกูปิงโอ้โหเมื่อกี้เน็ตปิงทุกคนเริ่มเลยเปล่า
เริ่มเลยเริ่มเลย อุ้ยโดน
นี่โอ้ยแข็งเกือบโดนแช่แข็งตาย
เฮ้ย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 
โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
เฮ้ย
โอ้ยขอวิ่งชิวๆ นี่นี่นี่
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย แม่งตายเลยโคตรแรง
เจมส์ กูมีแค่2 skill อ่ะเจมส์อะไร 10-9
<chuckles>
ขอให้เพลงประเทศด้วยครับ ไอ้
ไปตีเจ้าทะเลแล้วปะ
นี่ทุกคนมันมีเจ้าทะเลเกิดนะครับไปแล้วทุกคนผมขอไปตีเจ้าทะเลกับพี่มารุก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่านอนดึกกันล่ะบ๊ายบาย
กดไลค์ด้วย
กดไลค์ด้วยไปซื้อร้านมาแอคด้วยนะครับ